สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวกับเราในวันนี้นะคะ วันนี้เรามีหัวข้อที่ต้องบอกว่าทั้งลึกลับแล้วก็ชวนให้ขบคิดมากๆเลย ซึ่งที่มาของมันก็เรียบง่ายอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ คือมาจากข้อความสั้นๆ แค่ประโยคเดียวที่ผู้ฟังท่านหนึ่งส่งเข้ามาให้เรา
สวัสดีครับ เป็นหัวข้อที่น่าสนใจจริง ๆ ครับ แค่ได้ยินเกริ่นก็น่าติดตามแล้ว
ใช่เลยค่ะ คือแหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย มีชื่อกำกับไว้แค่ว่า อัครสาวกในอนาคต การกลับมาเกิด แล้วเนื้อหาข้างในก็ว่างเปล่าทั้งหมดเลย มีแค่ประโยคคำถามประโยคเดียวโดดๆ อยู่กลางหน้ากระดาษ คำถามนั้นก็คือ ใครคืออัครสาวกในอนาคต ที่คัมภีร์บางสายบอกว่าจะกลับมาเกิด
โอ้โห ฟังดูเหมือนเป็นบทนำของนิยายสืบสวนเลยนะครับ มีแค่ปริศนาทิ้งไว้ให้ ไม่มีร่องรอยอื่นเลย
จริง ๆ ค่ะ และนั่นแหละคือภารกิจของเราในวันนี้เลย คือพอไม่มีคำตอบให้ค้นหา เราก็เลยจะเปลี่ยนเป้าหมายกันใหม่ เราจะไม่ตามหาว่าใครคืออัครสาวกคนนั้น แต่เราจะมาแกะกล่องตัวคำถามนี้กันค่ะ ว่าทำไมประโยคสั้นๆ แค่นี้ ถึงได้มีพลังดึงดูดใจ แล้วก็จุดประกายจินตนาการของเราได้มากขนาดนี้
ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจกว่าการหาคำตอบจริง ๆ ก็ได้นะครับ เพราะบางครั้งเนี่ยคำถามที่ลึกซึ้งก็มีความสำคัญกว่าคำตอบที่ตายตัว การที่เรามาสำรวจว่าทำไมคำถามนี้ถึงถูกสร้างขึ้นมาแบบนี้ จะทำให้เราเห็นภาพที่ใหญ่และลึกกว่ามากเลยครับ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มแกะกันที่ส่วนแรกเลยดีกว่าค่ะ วลีที่โดดเด่นที่สุดในประโยคนี้ อัครสาวกในอนาคต คำนี้พอได้ยินแล้วมันสร้างภาพอะไรขึ้นมาบ้างคะสำหรับดิฉันนะ มันให้ความรู้สึกถึงเอ่อผู้นำทางจิตวิญญาณคนสำคัญ เป็นบุคคลที่จะมาพร้อมกับสารที่เปลี่ยนแปลงโลก หรืออาจจะเป็นความหวังสุดท้ายในยุคที่มืดมน
เป็นภาพที่ชัดเจนมากครับ ถ้าเราดูที่คำว่าอัครสาวกก่อนเลยนะ โดยทั่วไปแล้วคำนี้ไม่ได้หมายถึงแค่สาวกธรรมดา แต่หมายถึงสาวกเอก หรือผู้ส่งสารคนสำคัญที่สุด เป็นคนในวงในที่ได้รับความไว้วางใจให้เผยแผ่แก่นของคำสอน หรือสัจธรรม มันบ่งบอกถึงสถานะที่พิเศษ และภารกิจที่ยิ่งใหญ่
ไม่ใช่แค่คนที่เชื่อ แต่เป็นคนที่ได้รับมอบหมายโดยตรงเลย อืม มันมีน้ำหนักของความรับผิดชอบอยู่ในนั้นด้วย
ถูกต้องครับ แล้วพอมีคำว่าในอนาคตมาขยายต่อ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมาก มันดึงสายตาของเราออกจากอดีต จากบุคคลที่เราเคยรู้จักในประวัติศาสตร์ แล้วบังคับให้เรามองไปข้างหน้า มันสร้างความรู้สึกของการรอคอย ความคาดหวัง ว่าจะมีบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่กำลังจะมาถึง
ใช่เลยค่ะ แล้วการมองไปข้างหน้าแบบนั้นมันต่างจากการบูชาบุคคลในอดีตอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะ อันนั้นคือการมองย้อนกลับไปเพื่อรำลึกถึง แต่คำว่าในอนาคตมันคือการเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลง มันมีความเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น
ซึ่งแนวคิดเรื่องผู้ที่จะมาในอนาคตนี้เป็นแนวคิดสากลเลยนะ ที่เราพบเห็นได้ในหลายวัฒนธรรม อย่างในพุทธศาสนาก็มีความเชื่อเรื่องพระศรีอริยเมตไตร ในกลุ่มศาสนาอับราฮัมก็มีแนวคิดเรื่องเมสสิยา หรือแม้แต่ในวัฒนธรรมร่วมสมัย อย่างภาพยนตร์ The Matrix ก็มีตัวละครนีโอที่ถูกทำนายว่าจะกลับมา มันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์ที่โหยหาผู้ชี้นำทางในยามวิกฤตครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ พอมีตัวอย่างเปรียบเทียบแล้วยิ่งเห็นภาพชัดเลยว่ามันเป็นแบบแม่แบบของเรื่องเล่าที่ทรงพลังจริง ๆ แต่ว่าน้ำหนักของเรื่องเล่านี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลย ถ้าไม่มีส่วนประกอบต่อไป ซึ่งสำหรับดิฉันนะ ส่วนเนี้ยคือสิ่งที่ทำให้เรื่องทั้งหมดดูขลังขึ้นมาทันที นั่นก็คือวลีที่ว่าที่คัมภีร์บางสายบอกว่า
คำว่าบางสายนี่แหละครับ
ใช่
นี่คือ keyword สำคัญเลย
มันเป็นกลวิธีการเล่าเรื่องที่ฉลาดมากเลยนะคะ มันไม่ได้บอกว่ามาจากคัมภีร์หลักที่ทุกคนรู้จัก แต่มาจากบางสาย ซึ่งมันให้ความรู้สึกทันทีว่านี่คือความรู้ลับ เป็นสิ่งที่ไม่ได้เปิดเผยสำหรับทุกคน
ใช่ครับ มันสร้างความรู้สึกของการเป็นคนวงในให้กับผู้ฟังทันที เหมือนเรากำลังจะได้ล่วงรู้ความลับที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะเชื่อในสิ่งที่หายากหรือเข้าถึงได้ยากอยู่แล้ว การอ้างถึงคัมภีร์บางสาย หรือตำราที่สูญหาย เป็นการสร้างความขรึงขลังและความน่าเชื่อถือทางความรู้สึกได้ในทันทีเลยครับ
มันทำให้เราอยากรู้ต่อทันทีเลยว่า สายไหนกันแน่ แล้วในนั้นเขียนอะไรไว้อีกบ้าง มันเหมือนมีประตูที่แง้มไว้ให้เราเห็นแค่แสงที่ลอดออกมา แต่ไม่เห็นว่าข้างในมีอะไร มันกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเราอย่างมหาศาลเลยค่ะ
และในทางจิตวิทยามันยังช่วยป้องกันการถูกหักล้างด้วยนะครับ เพราะเมื่อมันเป็นความลับที่มาจากบางสาย ก็ไม่มีใครสามารถไปเปิดตำรากระแสหลักแล้วบอกว่าไม่เห็นมีเขียนไว้เลยได้ การใช้คำนี้จึงเป็นเหมือนเกราะป้องกันไปในตัว และยิ่งทำให้ความเชื่อนั้นแข็งแกร่งขึ้น ในกลุ่มคนที่เชื่อด้วยกัน
เป็นการออกแบบประโยคที่แยบยลจริง ๆ ค่ะ เอาล่ะ เรามีบุคคลสำคัญแห่งอนาคต มีที่มาอันลึกลับจากคัมภีร์ลับเฉพาะ และส่วนสุดท้ายที่เป็นนกลไกสำคัญของการมาถึงของเขาก็คือ จะกลับมาเกิด แนวคิดเรื่องการกลับมาเกิดนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่ทรงพลังแล้วก็อย่างรากลึกในวัฒนธรรมมนุษย์มานานมาก
ทรงพลังอย่างยิ่งครับ เพราะแนวคิดเรื่องการกลับมาเกิดเนี่ย มันให้คำตอบกับคำถามพื้นฐานที่สุดของมนุษย์ นั่นคือจะเกิดอะไรขึ้นหลังความตาย มันเสนอแนวคิดของความต่อเนื่อง ว่าชีวิตไม่ใช่เส้นตรงที่จบแล้วจบเลย แต่เป็นวัฏจักร
และในบริบทนี้มันยิ่งทรงพลังขึ้นไปอีก เพราะมันไม่ใช่แค่การเวียนว่ายตายเกิดของคนธรรมดา แต่เป็นการกลับมาของบุคคลสำคัญ มันสื่อเป็นนัยว่าภารกิจของเขายิ่งใหญ่เกินกว่าจะทำให้สำเร็จได้ในชาติเดียว มันมีแบบงานที่ยังทำไม่เสร็จรออยู่
ถูกต้องเลยครับ มันไม่ใช่แค่การเกิดใหม่ แต่เป็นการกลับมาเพื่อทำภารกิจบางอย่างให้ลุล่วง อาจจะเพื่อฟื้นฟูคำสอนที่ถูกบิดเบือนไปตามกาลเวลา หรือเพื่อนำทางมนุษยชาติผ่านพ้นวิกฤตการณ์ครั้งใหม่ การกลับมาเกิดจึงเป็นเหมือนการอัปเดตภารกิจให้เข้ากับยุคสมัย
พอเราเอาทั้ง สาม ส่วนมารวมกัน ทั้งบุคคลผู้ยิ่งใหญ่จากอนาคต ที่มาอันลึกลับ และกลไกการกลับมาเพื่อสานต่อภารกิจ มันเลยกลายเป็นโครงสร้างของตำนานที่สมบูรณ์แบบมาก เหมือนกับเป็นสูตรสำเร็จของเรื่องเล่าที่จะดึงดูดใจคนได้ทุกยุคทุกสมัยเลย
ใช่ครับ มันเป็นปริศนาที่สมบูรณ์แบบ เพราะมันมีทั้งความหวัง ความลึกลับ และปรัชญาที่ลึกซึ้งรวมอยู่ในประโยคเดียว
และพอเราเข้าใจโครงสร้างของมันแล้ว มันก็นำเราไปสู่คำถามที่ใหญ่ขึ้น นั่นก็คือ พลังของคำถามที่ไม่มีคำตอบ การที่แหล่งข้อมูลทิ้งไว้แค่คำถามนี้ มันเหมือนจงใจเปิดพื้นที่ว่างขนาดใหญ่ให้จินตนาการของเราทำงานอย่างเต็มที่ มันเหมือนกับการยื่นหนังสือให้เราหนึ่งเล่ม แต่ในนั้นมีแค่ประโยคแรกของเรื่องเท่านั้น
เป็นการเปรียบเทียบที่ดีมากครับ เพราะเมื่อไม่มีหน้าต่อไปให้พลิก สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราจะเริ่มเขียนเรื่องราวต่อในหัวของเราเอง เราจะเริ่มจินตนาการว่าอัครสาวกคนนั้นจะเป็นใคร มาจากไหน จะมีหน้าตาเป็นอย่างไร ซึ่งแต่ละคนก็จะจินตนาการภาพออกมาไม่เหมือนกันเลย ขึ้นอยู่กับพื้นฐานความเชื่อและประสบการณ์ของตัวเอง
แปลว่าตัวคำถามเองอาจจะไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อนำไปสู่คำตอบเดียว แต่เพื่อกระตุ้นให้เกิดการตีความนับล้านเหรอคะ
ผมคิดว่าอย่างนั้นเลยครับ คำถามลักษณะนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจก
กระจก
ครับ มันไม่ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับโลกภายนอก แต่มันสะท้อนให้เห็นสิ่งที่อยู่ภายในใจของผู้ที่กำลังมองมันอยู่ มันสะท้อนความปรารถนา ความกังวล และความหวังของผู้คนในยุคสมัยนั้น
น่าสนใจมากค่ะ ช่วยขยายความเรื่องกระจกอีกนิดได้ไหมคะ
ๆ ได้ครับ ลองคิดดูว่าถ้าสังคมหนึ่งกำลังสงบสุข มั่นคง และผู้คนมีความพึงพอใจในชีวิต คำถามเกี่ยวกับการรอคอยผู้ปลดปล่อยในอนาคตอาจจะไม่ได้รับความสนใจมากนัก แต่ถ้าสังคมกำลังเผชิญกับความวุ่นวาย สงคราม หรือความรู้สึกว่าผู้นำและระบบที่มีอยู่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ คำถามนี้ก็จะทรงพลังขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือการมีอยู่ของคำถามนี้หรือการที่คำถามนี้ได้รับความนิยมเนี่ย มันบอกอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสภาวะของสังคมนั้นๆ ว่าพวกเขากำลังรู้สึกขาดแคลนหรือกำลังมองหาอะไรอยู่
ถูกต้องครับ มันสะท้อนถึงความโหยหา ความหวังและทางออกจากภายนอก ดังนั้น การที่เราในยุคปัจจุบันยังคงสนใจคำถามนี้ อาจเป็นเพราะในใจลึกๆของพวกเราหลายคน ก็อาจจะกำลังรู้สึกถึงความไม่แน่นอนของอนาคต และกำลังมองหาใครสักคนหรืออะไรสักอย่างที่จะมาชี้นำทางก็เป็นได้ คำถามนี้จึงยังคงดังก้องอยู่เสมอ เพราะมันเชื่อมต่อกับความปรารถนาพื้นฐานของมนุษย์ครับ
นั่นเป็นประเด็นที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไง ทำไมคนถึงยังคงสนใจ และส่งเรื่องนี้เข้ามาให้เราเจาะลึก ทั้งๆที่มันมีข้อมูลแค่ประโยคเดียว
ผมว่ามันสะท้อนถึงพลังของปริศนาและการเล่าเรื่องนะครับ มนุษย์เราถูกดึงดูดเข้าหาเรื่องราวที่ยังไม่สมบูรณ์ เรามีความต้องการโดยธรรมชาติที่จะเติมเต็มช่องว่างนั้น และคำถามนี้ก็คือช่องว่างที่สมบูรณ์แบบ
ดิฉันมีความคิดหนึ่งแวบเข้ามาหาว่า บางทีผู้ที่ส่งเรื่องนี้เข้ามา อาจจะไม่ได้คาดหวังให้เราหาคำตอบให้เลยก็ได้นะคะ แต่เขาอาจจะกำลังตื่นเต้นที่ได้ค้นพบจุดเริ่มต้นของการเดินทางบางอย่างด้วยตัวเองคำถามนี้อาจจะเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกที่เขาเพิ่งเจอ แล้วแค่อยากจะแบ่งปันความรู้สึกของการค้นพบนี้กับคนอื่น
เป็นมุมมองที่ยอดเยี่ยมมากครับ และผมก็คิดว่ามันเป็นไปได้สูงทีเดียว นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนว่าประโยคเพียงประโยคเดียว สามารถกลายเป็นประตูสู่โลกทั้งใบได้ ไม่ว่าจะเป็นโลกของความเชื่อ ตำนาน ปรัชญา คุณค่าที่แท้จริงสำหรับผู้ค้นคว้าอาจไม่ได้อยู่ที่การได้รู้ในตอนท้ายว่าอัครสาวกคนนั้นคือใคร แต่อยู่ที่กระบวนการค้นหาที่เกิดขึ้นระหว่างทางมากกว่า
การเดินทางสำคัญกว่าจุดหมายปลายทาง
ในกรณีนี้ใช่เลยครับ การได้ลองไปศึกษาคัมภีร์ต่างๆ การได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับผู้รู้ หรือแม้แต่การได้นั่งไตร่ตรองถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความเชื่อนั้นๆ กับตัวเอง ทั้งหมดนี้คือคุณค่าที่แท้จริง มันบังคับให้เราต้องตั้งคำถามกับตัวเอง และโลกที่เราอยู่ ซึ่งนั่นเป็นกระบวนการที่นำไปสู่ปัญญาและการเติบโตทางความคิด
พอฟังแบบนี้แล้ว รู้สึกว่าการที่เราไม่มีคำตอบให้ อาจจะเป็นเรื่องที่ดีที่สุดแล้วก็ได้นะคะ เพราะมันทำให้ความเป็นไปได้ทุกอย่างยังคงเปิดกว้างอยู่ และทำให้การเดินทางของแต่ละคนยังคงมีความหมาย
ถูกต้องครับ เสน่ห์ที่สำคัญที่สุดของมันก็คือความลึกลับที่ยังไม่ถูกทำลายนี่แหละครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะสรุปการสนทนาของเราในวันนี้ได้ว่า ถึงแม้เราจะไม่ได้คำตอบว่าอัครสาวกในอนาคตคือใคร แต่การได้เจาะลึกตัวคำถามเอง ก็ทำให้เราได้แง่คิดที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลย เราได้เห็นว่าองค์ประกอบแต่ละส่วนของมันถูกร้อยเรียงขึ้นมาอย่างชาญฉลาด เพื่อสร้างปริศนาที่ทรงพลัง ซึ่งทำหน้าที่เป็นเหมือนกระจกสะท้อนความหวังและความปรารถนาของคนในทุกยุคทุกสมัย
และที่สำคัญคือมันเปิดพื้นที่ให้จินตนาการของผู้รับสารได้ทำงานอย่างเต็มที่ทำให้คำถามนี้ยังคงมีชีวิต และมีความหมายแตกต่างกันไปในใจของแต่ละคนครับ
ใช่เลยค่ะ ซึ่งก่อนจะจากกันไปดิฉันว่าคุณน่าจะมีอะไรทิ้งท้ายให้เราได้ขบคิดกันต่อใช่ไหมคะ
ครับ ผมอยากจะลองเปลี่ยนมุมมองของคำถามนี้ดูสักเล็กน้อยนะครับ ตลอดการสนทนาของเรา เราพยายามจะเข้าใจปริศนาที่ว่า ใครคืออัครสาวกที่จะกลับมาเกิด แต่สิ่งที่น่าสนใจในที่นี้อาจไม่ใช่การหาคำตอบนั้น
แต่เป็นอะไรคะ
บางทีคำถามที่เราควรครุ่นคิดอาจจะเป็นทำไม ทำไมเราถึงรู้สึกว่าต้องการให้บุคคลเช่นนี้กลับมา ความปรารถนาที่มีอัครสาวกในอนาคตนั้นกำลังบอกอะไรเกี่ยวกับช่วงเวลาปัจจุบันที่เรากำลังอยู่อาศัยกันแน่ มันกำลังสะท้อนความกังวลอะไรในใจเรา หรือสะท้อนความไม่เชื่อมั่นต่อความสามารถของตัวเราเองในการกำหนดอนาคตของพวกเรากันแน่ครับ
โอ้โห เป็นคำถามทิ้งท้ายที่เปลี่ยนจากการมองหาคำตอบภายนอก มาสู่การสำรวจภายในใจของเราเองเลยนะคะ เป็นคำถามที่ทรงพลังมากจริง ๆ แล้วคงเป็นสิ่งที่แต่ละคนต้องกลับไปค้นหาคำตอบในใจของตัวเองสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเดินทางเจาะลึกไปกับเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ